ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษารังสิต ตำบลธัญบุรี อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี พลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมศักยภาพการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เพื่อชีวิตทุกช่วงวัยในจังหวัดปทุมธานี มีว่าที่ร้อยเอก ดร.อาศิส เชยกลิ่น ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษารังสิต กล่าวต้อนรับ โดยมีอาจารย์นิพนธ์ ทรายเพชร ราชบัณฑิต สาขาฟิสิกส์และดาราศาสตร์ ให้เกียรติเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ด้านดาราศาสตร์กับผู้ที่เยี่ยมชม ร่วมกับผู้อำนวยการโรงเรียนและสถานศึกษาในระบบและนอกระบบในจังหวัดปทุมธานี ทั้งนี้ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษารังสิตได้เปิดตัวเครื่องฉายดาวระบบดิจิทัลที่ทันสมัยที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน เชื่อมต่อข้อมูลจากศูนย์วิทยาศาสตร์ระดับโลกได้แบบเรียลไทม์ จำลองอวกาศ ระบบสุริยะจักรวาล ไปจนถึงผิวของดาวเคราะห์ด้วยความชัดสมจริง 3 มิติ พร้อมชมนิทรรศการดวงดาวและเทคโนโลยีอวกาศ จัดแสดงเรื่องราวการสำรวจอวกาศ และแนวคิดในการอพยพสู่ดาวดวงใหม่ โดยผู้ที่สนใจสามารถเข้าร่วมชม ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษารังสิต ท้องฟ้าจำลองรังสิต โดยเปิดให้เข้าชมทุกวันยกเว้นวันจันทร์ ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น. ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษารังสิต ตำบลรังสิต อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 577 5456-9 หรือทาง Facebook ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษารังสิต
แล้วท่านผอ. ทีมงานโดยเฉพาะท่านอาจารย์นิพนธ์เนี่ยวันนี้ให้เกียรติอย่างสูงนะครับที่มาบรรยายให้ฟังด้วย